นี่คือกาฝากของเรานะคะ ยังไม่ได้มีตู้ใส่ดีๆนะ อันนี้คือ กาฝากมะยมนะคะ มีกิ่งเดียวด้วย สวยด้วย กิ่งนี้ก็สวยนะคะ เป็นกาฝากต้นคูณ กิ่งใหญ่ๆก็จะราคาแรงหน่อย กิ่งนี้น่าจะเป็นกาฝากมะรุมค่ะ มีอยู่สองกิ่ง แล้วก็กิ่งนี้นะคะ อันนี้กาฝากคูณนะคะ กิ่งใหญ่ จะมีชิ้นเล็กๆ พกพาได้ อันนี้กาฝากคูณนะคะ อันนี้ก็กาฝากคูณนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ อันนี้เป็นกาฝากทับทิมนะคะ มีกิ่งเดียว อันนี้ไม่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ หายากนะคะ อันนี้พกพาได้ใส่กระเป๋าตังค์ได้เล็กค่ะ นี่ กิ่งนี้ก็แน่น แน่นแน่น แน่นค่ะแน่น สวยนะคะ อันนี้อาจจะพันต้นๆนะคะ เพราะกิ่งใหญ่ ไม่ใหญ่มาก ใส่พานก็สวยพอดี แต่กิ่งนี้ถูกใจมาก สวยเลย ก็ให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูวัวธนูกับเดือยงูเหลือมนะคะ สวยมากเหมือนกัน